ที่โรงครัวที่มูลนิธิ ไปคั้นน้ำปานะนะ สุขมันก็เลยมาที่ ห้องซะก่อนเข้ามาในห้อง มันมันเดินมาเนี่ยมันไม่มีเสื้อผ้าใส่เปลือย เปลือยหมดทั้งตัวเลย หลวงปู่ก็เลยพูดพอมันเปิดประตูเข้ามานั่งลงเท่านั้นนะ พอนั่ง มันมาอย่างไงนะวะ สกปรกก็สกปรก เปื่อยหมดทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจดเท้า เสื้อผ้าก็ไม่ใส่เลย ทั้งทั้งจริงๆมันก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนเราเนี่ยแหละแต่ตัวคนนะนะ พอพูดอย่างมันอายเนี่ย มันร้องไห้มันมุดเข้ามุมฝา <laughs> จะเป็นเหลี่ยมเลยมุมฝาก็เลยมุด ก็มันร้องไห้ หันหลังออกมาเนี่ยมันมันอายเลยพอพอรู้ว่าเราเห็นว่ามันไม่ใส่เสื้อผ้าเป็นผู้หญิงนะ ทั้งมันเปื่อยหมดทั้งตัว มุดมุดเข้ามุมฝา มันร้องไห้อึกอึกอยู่ ยามตั้มก็เปิดประตูเข้ามา แล้วหลวงปู่ก็อยู่คนเดียวที่อยู่อยู่ที่ เตียงนั่นไหมนะ ยามตั้มเห็นมันร้องไห้ มันเป็นเด็กผู้หญิงเข้ามาเนาะ ยามตั้มก็เลยเปิดประตูเข้ามาเห็น สุขมันร้องไห้แต่สุขแต่ตั้มเนี่ย ไม่ไม่รู้ว่า มันร้องไห้เพราะอะไรแต่ว่าคงจะคิดว่า เด็กผู้หญิงเข้ามาเนี่ย หาหลวงปู่หลวงปู่อาจจะไปลวนลามอะไรความคิดนะ โยมตั้มก็ต้องคิดอย่างนั้นนะ ถ้าไม่คิดอย่างนั้นพูดทำไมต้องพูดเสียงแข็งๆเลยนะ ทำอะไรให้มัน <laughs> เขาไปดูเราได้ <laughs> เอาจะทำอะไรให้มันหรอ มันทำไมร้องไห้ <laughs> เอา ไม่ได้ทำอะไรหรอก พูดเพียงพูดให้มันเฉยๆพูดพูดอะไรเลย มันเข้ามาเนี่ยมันไม่มีเสื้อผ้าใส่ มันเปื่อยหมดทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจดเท้าน่ะ เป็นผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้า ก็เลยพูดอย่างนี้ มันก็เลยมุดเข้ามุมฝามันก็ร้องไห้อย่างนั้น ตั้มก็เลยรู้ว่าเออคงใช่สุขแล้วสุขเจ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่จริงๆเหรอ เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ตั้งแต่ตายไปจนปัจจุบันนี้มันไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีมาแล้ว นั่นแหละ นี่คือคนไม่ได้เคยทำบุญสุนทาน แล้ว สุขเปื่อย หมดทั้งตัวใช่ไหม เขาเปื่อยตั้งแต่ตายไป เป็นกรรมด่าพระ ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่มันก็ด่าได้ ว่าพ่อพ่อ จนจิส่วนมากมันจะด่าพ่อมัน คือลูกสาวคนเดียวนี่เอาแต่ใจว่างั้นนะ พ่อเห็นลูกสาวว่า เออเลิกจากทำงานมา แต่ก็ไปทำงานเนี่ยได้ไปทำงานอยู่เป็นผู้บริหารอยู่สองบริษัทนะ แล้วก็พ่อก็เป็นเจ้าของธนาคารก็ดูธนาคาร กับแม่ <coughs> ได้เงินมา ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินทุกวัน <laughs> แล้วก็ไปไม่มีเพื่อนลูกเศรษฐีคนลาวเนี่ยเขาจะกลัวกลัวคนรวยใช่ไหมล่ะ อยากมีเพื่อนทำยังไงจะมีเพื่อนก็ เอาเงินไปนี่ใส่กระเป๋าไปเต็มๆแต่ละวันเนี่ย เงินตัวเองก็ไม่มากหรอกแต่เอาเงินพ่อไป <laughs> เอาไปแล้วก็ เอาพวกเพื่อนผู้หญิงผู้ชายก็เรียกมาให้ไปซื้อนั่นซื้อนี่มา ซื้อเนื้อมามาทำอาหารทำลาบ ทำก้อยอะไรเป็นกินดิบๆแล้วคนลาวก็กินอย่างนั้น แล้วก็สุขนี่เป็นเงินนู่นนะ วันไหนวันไหนไม่ได้ไปซื้ออย่างนั้น สั่งเขาไปซื้อไก่ซื้อเป็ดมาฆ่ามาลาบมาต้ม อยากมีเพื่อน มีวันหนึ่ง เพื่อนน่ะบอกเพื่อนไปขโมยวัวเขา ไปขโมยวัวเขา เอามาฆ่า ฆ่าสุขนี่แหละเป็นคนที่ทำเอาเงินไปซื้อเครื่องปรุงเครื่องอะไรมาทำ กินเหล้าเมายา แต่ตอนที่ว่าตอนเป็นคนมันทำหมดทุกอย่างแล้ว ตอนตายไปเนี่ย สุขได้รับกรรมเลย สุขมีเขาเป็นงัวเลย ไม่ได้หลับได้นอนยืนอย่างนั้น จะนอนจะเมียบกับคาปาก นอนหลับหงายก็ไม่ได้คาเขา วัวตัวนั้นน่ะตัวที่ให้เพื่อนเอามาฆ่านั่นแหละคือคือมันร่วมกันได้ แต่แต่ไม่ตัวเองไม่ได้ฆ่าหรอกเป็นเป็นคนสั่ง นะ โอ้กรรมมันมันรวมกันหมด ทุกข์ทรมานอยู่โอ้ยหลายสิบปีที่เป็นวัวอยู่นะ มีแต่ยืนนะไม่ได้นอนนะ ไม่มีอยู่มีกิน นะ นั่นเป็นทุกข์ สุขเนี่ยเราว่า ตั้งแต่เป็นยุงมา ยุงสุขก็ได้เป็น พอตายไปแล้ว เป็นยุงนี่ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มยุ้มยิ้ม อยู่ตัวเล็กๆนะ โอ้เพื่อนก็เยอะนะ <laughs> เพื่อนก็เยอะยุงมันเยอะเนี่ยกองกันอยู่ยุ่ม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  หิว แต่จิตเนี่ยมันหิวมันเหมือนตอนที่เป็นคนนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้กินมัน ฆ่ายุงเยอะ <laughs> เออมันเลยรับหมดมันเล่าให้ฟังหมด นี่ที่มีผีก็ดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาไปรับกรรมเนี่ยแต่ละตัวละตัวนี่ก็จะเล่าให้ฟัง โอ้มันมันนี่แหละพระพุทธเจ้าไปเห็นอย่างนี้ถึง ถึงไม่อยากให้คนฆ่าสัตว์ตั้งแต่ตัวเล็กๆน้อยๆจนตัวใหญ่หมด <laughs> ได้รับกรรม ทีนี้พอวันนั้นวันนั้นน่ะ วันที่ สุขมันร้องไห้มัน หลวงปู่ว่ามันไม่มีเสื้อผ้าใส่ พอคุยกันเรียบร้อยก็ถวายน้ำปานะไม่ต้องอายหรอก เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่มาอยู่กับหลวงปู่มากี่ปีแล้วเนี่ย เพิ่งจะมาอายวันนี้นะ อืม อยู่กับหมูผีก็เปื่อยอยู่อย่างนี้ตลอดมาเหมือนกันนะ วันนี้ก็ตั้งสติให้ดีอยากจะมีเสื้อผ้าใส่ไหมล่ะ อยากมีปูนะ ทุกคนอยู่ที่นี่ใครอยากมีเสื้อผ้าใส่ ผีออกมาหมดทุกตัวเลยวันนั้น วันนั้นยังอยู่เจ็ดตัวยัง ที่ยังไม่ปล่อยเหลืออยู่เจ็ดตัววันนั้น ก็ให้โยมตั้มพาออกไปแมคโคร แมคโครทางที่ที่เข้ามูลนิธิอ่ะ
อ๋อทางเข้ามูลนิธิ
ผีเจ็ดคนไปซื้อซื้อเสื้อผ้าเจ็ดชุดอ่ะ คนละชุดละชุดรองเท้าด้วยนะแบ่งที่ฟันยาที่ฟันเอาคนละชุดด้วย โอ้ยถุงขนาดนี้มาเลย อันนี้ก็ของนี่ของนี่ของสุขนี่ของน้อยนี่ของดาวนี่ของสุมานี่ของบุญ ไล่กันไป <laughs> เขาก็จัดของใครของมันเนี่ย นั่นแหละ เป็นเสื้อผ้าของใครของมันเอามาก็ เอามามารวมไว้ สายสิญจน์ไปโยงนะ จะชักบังสกุลให้เด้อ ก็เลยบังสกุลให้พอบังสกุลเอาเอาไปใส่ แบ่งกันไปใส่จริงๆเขาก็ใส่ชุดเดียวนั่นแหละแต่พวกนึงกับกองไว้เฉยหรอกเพราะคนคนเดียวเนาะ <laughs> แต่เวลาไปจะไปไหนอย่างเนี้ยคนไหนแต่งตัวคนนั้นจะใส่ชุดของตัวเอง ถ้าดาว ถ้าดาวเป็นคนแต่งตัวก็จะใส่ชุดเด็ก ไปแล้วไปในห้างไปอะไรไปตลาดไปอะไรก็แล้วแต่ ก็ใส่ชุดเด็กนั่นแหละ แต่ถ้าสูงออกมาก็ใส่ชุดผู้เฒ่าแล้วเนี่ย <laughs> คนแก่ของเราก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ สูงก็จะเอาอย่างนี้ก็ใส่ของมัน เป็นคนแก่ไปแล้ว
สุดแก่สุดแล้วค่ะ
และสุข เพื่อนกันกับตั้มเนี่ยตายรุ่นเดียวกันเนี่ยอายุ อายุตอนนั้น สี่สิบแปดสี่สิบเก้า ตาย ตอนที่ตายเนี่ยพ่อแม่ตายไปหมดแล้วเนี่ย มันเป็น พวกนี้มันเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์อะ พวกมาพ่อของสุขเนี่ยเป็นคนมาจากกินแดง จากกินแดงเป็น เป็นคอมมิวนิสต์มาก่อน
แต่อยู่ที่ลาวใช่ไหม
แล้ว แล้วก็ไปเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกา เป็นเป็นคนจีน เพราะฉะนั้นถึงได้มาตั้งธนาคารเมืองลาวเป็นคนแรก เฉพาะคนลาวเขาไม่มีปัญญาที่ไปทำธนาคารหรอก <laughs> เนี่ยความรู้ของคนจีนไปอยู่ที่ไหนก็จะต้องค้าขายอย่างนี้นะ นี่นี่พอ พอแม่ตายไปแล้วนี่ ไปทำงานกับจากที่ทำงานขับ ขับรถมีรถเก๋ง คันหนึ่งก็ขับมา จะไปบ้าน บ้านมันก็เป็นบ้านอยู่ไกลๆ มันอยู่นอกเมืองไง เป็นบริเวณกว้างใหญ่บ้านหลังเดียวอยู่ท่าน มีบ้านหลังเดียวที่ในประเทศลาวมีมีสระว่ายน้ำ นะ ที่บ้านของสุขมีสระว่ายน้ำ แต่บ้านใหญ่สมัยนั้นนะเป็นบ้านไม้นะ เป็นบ้านไม้ แล้ววันที่ไปเมืองลาว ไปเวียงจันทร์ สุขมันพาไปดูเลยมันจำได้อยู่เลย เดี๋ยวสุขจะพาไปดูไอ้โรงโรงแรมคอนโรงแรมสวรรค์อะไรนี่นะ สุข ที่หน้าโรงแรมเนี่ยมันจะมีสระมีปลาเขาเลี้ยงปลา เวลานั้นก็เอาอาหารไปไปให้ปลากิน พอลงรถมันพาเดินไปเลยเนี่ยมันจำได้อยู่เนี่ยเป็นผีเนี่ย โรงแรมโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมเก่าแก่เป็นโรงแรมแรกของเมืองเวียงจันทน์นะ เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่เป็นไม้เนี่ย ก็จะพังแล้ว <laughs> แต่เขาก็ยังบูรณะพอคนยังได้ไปพักอยู่เลย ที่หน้าโรงแรมก็เป็นสระน้ำ นี่มันก็พาไป เดินไปดูธนาคาร ธนาคารแรกเลยก็เป็นธนาคารไม้ ที่พ่อสร้างขึ้นมาวันนั้นมานะ โอ้มันยังจำได้อยู่เลย ผีพาไป <laughs> นู่นนู่นนู่นโรงแรมนะ พอขี่รถไปนะ พาไปเลยพาไปไปลง เอารถไปใกล้ๆโรงแรมก็ลงพาไปเดินไปดู เพราะมันตอนตอนนั้นมัน มันเพิ่งสติมันฟื้นกลับคืนมาจำได้หมดเลย เวลาไป ไปต่างประเทศข้ามด่านข้ามอะไรเนี่ยสุขมันจะมาเขียนแทนเด็กเลย จริงๆแล้วเป็นชื่อของนางใบพาสปอร์ตอะ เวลากรอก นางมันกรอกไม่เป็นเด็กมันไม่รู้จักภาษาอังกฤษ สุขนี่จะมากรอก ภาษาอังกฤษ จบเลยนะ <laughs> ไม่ สายไปประเทศไหนก็แล้วแต่สุขมันเขียนเอา ใช้ภาษาอังกฤษ
ส่งไปด้วยตลอดเลยเหรอคะ
มันมันเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย นี่เป็นคนเป็นคนเก่งในตอนที่เป็นคนอยู่ ที่ตอน ตอนที่ มัน มีศีลมีธรรมแล้วเนี่ย ดาวมันอยากเรียนหนังสือ ดาวอยากเข้าโรงเรียนดาวอยากเข้าโรงเรียน หลวงปู่ก็ให้ท่อง กอไก่ถึงงอฮูก ท่องสูตรคูณ ถึง ถึงสูตรสิบสองเนี่ยนะ ก็สอน หนังสือก็เขียนหนังสือได้อ่านหนังสือออก ปัจจุบันมัน โอ้ยพิมพ์ซองพระกฐินพระป่ามีแต่ดาวแล้วนะ เจ๋งเนี่ยคอมพิวเตอร์มันเจ๋งเนี่ยดาว
ดาวใช่ไหม
อ่าดาวมันเก่ง ตัวเล็กๆเนี่ย สอนสอนเรา สอนวันเดียวนี่จบเลยได้ป สี่เนี่ย นี่ขอขึ้นมัธยมเหรอเนี่ย <laughs> มันสมองมันโอ้ยเจ๋งมากเลยดาวเนี่ยนะไม่ ขนาดฟังเทศหลวงตาเนี่ยนะ ฟังหลวงตาเทศสั้นสั้นเมื่อไรล่ะ พอหลวงตาเทศจบ มันเล่าเนี่ย คำเดียวกับหลวงตาพูดเลยเด้
อืม
ปั๊บปั๊บจนจบเลยเด้ นี่คือความทรงจำของดาวเนี่ยนะ ภาษาอังกฤษเรียนเอาเอง ตอนนี้ก็พอพูดได้ <laughs> ในทีวีก็เขียนได้พูดได้ นะ เออผีนี่ก็แปลกเลย
แล้ว
แล้วตอนนี้ดาวอยู่ไหนอะคะ
ตอนนี้ดาว
เขาอยู่กรุงเทพเลยนะ
อยู่กรุงเทพอยู่กับหลวง
อยู่ที่ อยู่ที่
อยู่ที่มูลนิธิเหรอคะ
อยู่ที่ตั้มอยู่ที่โยมตั้ม อยู่ในร่างของนางนะ โอ้จันนุเนี่ยรู้จักกันดีท่านนะ
เดี๋ยวไปนั่งให้โยมนู่นนี่มันมา อย่างนั้นนะพาดาวมาเที่ยวด้วย
<laughs>
วันนั้นมามามาที่ภูเก็ตนะกับสนิทกับ
คุณคุณนายต้อย
คุณนาย
อ๋อกับคุณนาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามคุณต้อยค่ะ
อืม ป้าต้อยป้าต้อยเลยนะ
เออมาด้วยพามาเที่ยวด้วยเขาช่วยงานหลวงปู่
อืม
แล้วแล้วทอดกฐินนี่คนแรกเลยนะ
พี่ได้บอกดาวให้มาหรือเปล่าต้องชวนมาด้วย
โอ้ใจดีนะ ทำทำบุญก่อนนะทำหลวงปู่ดู
ทำ กาชาดก็กาชาด
กาชาด
ไอ้คุณนายต้อยวันวันนั้นนะไปจัดงานอยู่ที่จวนผู้ว่าภูเก็ตใช่ไหมนะ
ที่ที่ภูเก็ตหรือที่นครเจ้าค่ะ
ที่ที่ภูเก็ตตอนนั้นนะ
อ๋อค่ะ
คุณนายต้อยก็เอาใบใบไอ้ บอกเกี่ยวกับกาชาดที่จะช่วยคนแก่คนชราคนพิการนะ วางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็กราบหลวงปู่ ดาวมันนั่งมันอ่านเห็น จับขึ้นมาเลยอ่านป้าต้อย ป้าต้อยทำอะไรอยู่
อืม
นี่นี่โครงการอะไรกาชาดอะไรอยู่นะ อธิบายให้ดาวฟังหน่อย ก็เลยป้าต้อยจะไปช่วยคนชราไปคนเก็บไข้ได้ป่วยคนพิการ ถ้างั้น ดาว ออกเป็นคนแรก
อืม
วันนั้นมันออกเท่าไหร่มัน
ห้าพันห้าพันเลย
ห้าพัน
ห้าพันบาทออกคนแรก
เออ
ใครยังไม่ได้รู้ไม่ได้ออกสักตังค์ในวันนั้นวันนั้นหลายคนร่วมออกมันได้หมื่นกว่าบาทว่านั้น คนนั้นออกคนนี้ออกดาวมันออกก่อนเลย นั่นนะ แล้วถ้าไปจะไปช่วยเด็กนักเรียนให้ทุนเด็กนักเรียนคนยากจนอย่างเงี้ย ถ้ามันเห็นโครงการมันจะออกแล้วมีเงินเท่าไหร่มันจะออก ออกก่อนเขาเลย ดาวเป็นคนจนมาก่อนดาวเกิดชาติหน้าดาวจะได้ไม่จนมา มันก็พูดว่าดาวจะเรียนหนังสือ ตั้งแต่ตอนที่ ดาวยังไม่ได้ไปเกิด ดาวเกิดมาแล้วเนี่ย ดาวจะต้องไม่ได้ไปเรียนยาก ดาวจะไปเรียนเพราะว่ามันมัน มันจะเรียนตั้งแต่ตอนนี้ไว้ พอเกิดแล้วเนี่ย มันเรียนมันก็จะจำได้ง่าย
อืม
มันจะเป็นเด็กอัจฉริยะ
อ๋อ
คือความต้องการมัน
ค่ะ
ดาวอยากเป็นนางพญาหมอ
นางพญาหมอ
จะไปรักษาคนไข้คนป่วยไม่เอาตังค์
แล้วตอนนี้อีกนานไหมเจ้าคะที่ว่าดาวจะได้ไปเกิด
ก็ ตอนนี้ก็ให้เปิดโอกาสให้เขาทำบุญนะ ทั้งหมดทุกคนนะ แต่เขา เขาก็ผูกพันกับหลวงปู่มาก นะ
ค่ะ
ได้ยินว่าไม่สบายอย่างนี้ พอ วันไหนไม่สบายเข้าธนาคารเนี่ยเออถ้าเข้าไอ้ ไอ้โรงพยาบาลเนี่ยนะ มันจะมันอยู่บ้านมันจะดู ดูเฟซบุ๊กเลย จะเห็นเลยว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหน พอเห็นหน้าเนี่ยร้องไห้เลย Daddy Daddy นะ Daddy อย่าเพิ่งไปก่อนดาวนะ ดาวจะไม่มีพ่อ มันมันถือว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นพ่อมัน ที่มันถือว่าเป็นพ่อตั้งแต่วัน วันหลายปีแล้วไปพาไปหล่อพระพระประธานเขานิมนต์หลวงปู่ไปเป็นประธานหล่อพระประธานที่นครปฐม เขาก็เอาแผ่นทองมาให้เขียน ใครจะเขียนชื่อ หล่อพระเนี่ย เราแผ่นทองมาแจกนะครับเขียนชื่อนามสกุลใส่ ทุกคนก็ก็เขียนเขียน หลวงปู่ก็เขียน ดาวมันก็ได้มามันก็เขียนดาว เขียนแล้วมันร้องไห้เนี่ย ทำไมร้องไห้ลูก ดาวไม่มีนามสกุลมาฉัน
เออ
อืมมันเกิดมามันไม่มีพ่อมีแม่แต่ชาติก่อนนะ พ่อแม่ไม่รู้ตายไปไหน มันก็เลยไปตายอายุ เจ็ดขวบ เจ็ดขวบย่างย่าง ขวบที่แปดที่น่ะ ที่มันตาย เล่าชีวิตมันเล่าชีวิตมันโอ้ย คนในร้องไห้มันเลย ชีวิตเกิดขึ้นมาไปขอทาน พอ มัน <coughs> ไม่มีนามสกุล <coughs> ก็เลยบอกว่า เขียนนามสกุลหลวงปู่ลงไป ใช้นามสกุลจันเหล็กมันก็เลยเขียน ดาวมีพ่อแล้วดาวมีพ่อแล้ว นั่นแหละนามสกุลกับเราเลยถือว่ามีพ่อ ทุกวันมันก็จะเขียน ในโทรศัพท์มันก็ยังเขียนเลย ดาวจันเหล็กเบอร์โทรของมัน ถ้ากดลงไปเป็นดาวจันเหล็กจะเป็นของดาวเลย
เออ
นั่นแหละ มันมันโน้ตไปในโทรศัพท์ของมัน <laughs> ผี เนี่ยอยู่กับผีมันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง บาปบุญคุณโทษอะไร ที่ เราไม่ ไม่เข้าใจชัดเจนก็ชัดเจนขึ้น ก่อนที่เขาจะพูด เรื่อง การที่ตายไปไปรับกรรมยังไงเนี่ย หลวงปู่ไปเทศที่ไหนเนาะช่วงนั้น พูดถึงเรื่องนรก นรกกับสวรรค์นี่แหละ เมืองนรกมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เล่าไป พอกลับ มาถึงที่พัก ดาวมันถาม หลวงปู่ พวกผิวผีทุกตัวนั่นแหละมันถาม ผัดกันออกมาถาม หลวงปู่เคยตกนรกอยู่เหรอ ไม่ได้ตกไม่ได้ตกทำไมถึงพูดถูก เราเป็นคนที่ภาวนาแล้วก็ไปดูนรก ไปดูสัตว์นรก จะมาทูตเขาทรมานยังไงตกนรกแต่ละหลุมละหลุมเป็นยังไง เขาพาไปดู โยมพบาลเขาพาไปดูเลย ดาวก็เลยพูดดาวตกนรกเป็นหมื่นปี ก็เล่าตั้งแต่นรกมืดขึ้นมาจนถึงนรกแจ้งตามที่เรา นิมิตเห็น ตรงกันปั๊บเลย ดาวไปตกจริงเลย ไม่ได้ไปยืนดูเหมือนหลวงหลวงปู่นะ <laughs> พวกคนตกนรก กรรมแต่ละคนละคนเขาก็จะเล่าเรื่องของเขาประวัติตั้งแต่คราวเป็นมนุษย์อยู่ เคยทำอะไรมาอย่างนี้ ตายไปแล้วไปรับกรรมอะไรเขาก็จะเล่า พอมีศีลมีธรรมแล้วเขาจึงเล่าหรอก แต่ตอนที่ยัง เขายังไม่มีศีลมีธรรมยังเป็นผีนี่ ระลึกไม่ได้เลย ระลึกถึงชาติก่อนที่เคยเป็นมนุษย์ระลึกไม่ได้เลย สุขนี่ก็ระลึกไม่ได้ พอมาได้รับศีลรับธรรมแล้วเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์เป็นนั่งสมาธิภาวนาเป็นแล้วนี่ให้รักษาอุโบสถศีลเป็นนั้นสติฟื้นกลับขึ้นมาหมด สติฟื้นกลับขึ้นมาจำได้หมดหนังสืออะไร สอนดาวเนี่ยสอน ทำ สอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะ สอนยกพลังอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหมันเก่งได้สุขเนี่ยมันจบมันสอนมาแบบประเทศนอกหมดเลย สมัยพวกเราเรียนมันยังไม่มีเลยยก
ค่ะ
ยกมันนะแต่สุขมันไปเรียนมาจากอเมริกาด้วย
เออค่ะ
<laughs> มันจบเมืองนอกมา มันเอามาสอนดาว สองคนผีตัวเดียวกันสอนกันเนี่ย แม่สุขก็เขียน หลักสูตรไว้อธิบายไว้ดาวก็ออกมาสุขก็เข้าไปก็ มันก็หลบคนเดียวนะดาวก็มาเขียนอพอ อธิบายไม่ได้เขียนไม่ถูกก็ ไม่สุขไม่สุขบอกดาวใหม่ วางปากกาไว้แล้วก็ สุขออกมาก็เขียนอย่างนี้มึงอย่าสมองตื้อหลาย <laughs> สอนกันเนี่ย <laughs> ครูมันกับครูครูนักเรียนอย่างนี้ <laughs> เขาก็จะสอนกัน
หลวงปู่แบบนี้มัน
อ้าว
จะ